แล้วในขณะเดียวกันมันก็เกิดเจตนาเกิดกรรมก็มีความจงใจที่จะดูที่เราจะฟังอ่ะนั่นคือความจงใจนั่นคือกรรมเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็เลยเนื่องด้วยกรรมพอสร้างกรรมปุ๊บวิบากกรรมก็เกิดขึ้นทันทีเลย คือทุกลมหายใจมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการเกิดดับอยู่ตลอดเราตายเกิดตายอยู่ตลอดทุกลมหายใจ แต่ทีเนี้ยเราไม่มีสติที่กำหนดเราก็เลยไม่รู้ว่าเราหายใจอยู่แต่เมื่อใดกำหนดปุ๊บเอ้าเราหายใจไปถึงท้องท้องป่องหายใจออกมาท้องยุบเออเราก็รู้ได้ตัวนั้นคือตัวสติกำหนดเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยให้เรามีสติอยู่ตลอดแต่ถ้าเราไม่มีสติมันก็เป็นไปตามความโลภความโกรธความหลงเมื่อใดที่เราโกรธเราโลภเราหลงเนี่ยช่วงนั้นเราไม่มีสติพอสติหายไปมันก็จะไปกระทำกรรมทางกายทางวาจาทางใจความโลภความโกรธความหลงเป็นเหตุให้เราไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเป็นเหตุให้เราเนี่ยไปพูดโกหกพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกัน เป็นเหตุให้เราเนี่ยไปพูดคำหยาบเป็นเหตุให้เราพูดเพ้อเจ้อ เป็นเหตุให้เราเกิดความโลภพยาบาทแล้วก็มีความเห็นผิด เพราะไอ้ตัวความโลภความโกรธความหลงนี่แหละ ที่เรารักษาศีลก็เพื่อไอ้ดับไอ้สามตัวนี่แหละเพราะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าถ้าเราสามารถละความโลภความโกรธความหลงได้ก็จบแล้วมันไม่มีตัวเราเราไม่ได้ยึดทุกอย่างละถ้าเรารักษาศีลได้เราไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเนี่ยก็แสดงว่าเราไม่ได้ยึดตาหูจมูกลิ้นกายใจเราแล้วเราก็ปล่อยสภาวะที่รู้ว่ามันเกิดจากผัสสะใช่ไหมพอผัสสะกระทบปุ๊บมันรู้สึกไงพอรู้สึกปุ๊บมันก็จะเกิดความดีใจเสียใจใช่ไหมเกิดความรู้สึกความโลภความโกรธความหลงก็เกิดขึ้นเจตนาก็เกิดขึ้นด้วยเจตนาคือกรรมก็เกิดขึ้นพร้อมกันความหมายรู้ก็คือสัญญาเกิดขึ้นพร้อมกันสังขารในขณะนั้นคือการปรุงแต่งทั้งหมดเลยและมีวิญญาณไอตัวธาตุรู้ที่ไปรู้เรื่องนั้นขันธ์ห้าคือตัวเราเกิดขึ้นพร้อมกันในวุบเดียวกระพริบตาเดียวปุ๊บแล้วมันดับไปเราเกิดแล้วตายทันทีในขณะนั้นเลยนะแต่เราไม่รู้เราไม่ทันสภาวะที่เราไปเห็นอะไรก็แล้วแต่รู้ว่ามันมีตาเรามันมีไอตัวสิ่งที่เราเห็นคือเรียกว่ารูปแล้วมันมีความรู้คือวิญญาณตัววิญญาณคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ทางตาเป็นธาตุสามอย่างผู้เจ้าเรียกว่าอายตนะภายในภายนอกแล้วก็มีวิญญาณสามตัวเนี่ยประจวบรวมกันปุ๊บเกิดการผัสสะในขณะนั้นเกิดการกระทบว่าเรามองเห็นรูปเห็นสิ่งของต่างๆเราเห็นเงินเห็นทองเห็นบ้านเห็นรถพอเห็นปุ๊บมันเกิดความรู้สึกขึ้นทันทีก็คือสุขทุกข์หรืออาจจะเฉยๆในขณะรู้สึกนั้นมันก็เกิดความจำในตัวด้วยแล้วในขณะรู้สึกความจำนั้นมันเกิดสังขารคือการปรุงแต่งอ่ะเพราะมันมีตามีวิญญาณแล้วมีไอ้รูปเนี่ยผสมกันถึงทำให้เรารู้เราจำได้แล้วในขณะเดียวกันมันก็เกิดเจตนาเกิดกรรมก็มีความจงใจที่จะดู ที่เราจะฟังอ่ะนั่นคือความจงใจนั่นคือกรรมเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็เลยเนื่องด้วยกรรมพอสร้างกรรมปุ๊บวิบากกรรมก็เกิดขึ้นทันทีเลยวิบากกรรมก็คือสภาวะของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามนั้นนั่นคือผลแห่งกรรมเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าถึงบอกว่าวิบากของกรรมอ่ะมันมีอยู่สามอย่าง ก็คือมันเกิดขึ้นทันควันเลย ขณะที่เราผัสสะกระทบปุ๊บอย่างเช่นเราโกรธใครปุ๊บเราผัสสะกระทบปุ๊บร่างกายกับจิตใจของเรามันจะเปลี่ยนไปตามนั้นที่เรามีเจตนาพอเรามีเจตนาที่โกรธเขาหรือเจตนาที่จะด่าว่าเขาหรือเจตนาที่จะไปทำร้ายเขาไอ้สภาวะกายกับใจมันก็เป็นไปตามนั้นเปลี่ยนไปทันทีวิบากกรรมเกิดขึ้นทันทีอันนี้คือทันควันพุทธเจ้าเรียกว่าทิฏฐธรรมจากนั้นไม่พอมันจะเกิดขึ้นในเวลาต่อมาเพราะว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบพอมันนึกขึ้นใหม่พอมีเจตนาปุ๊บไอ้ร่างกายจิตใจมันก็ทุกข์ตามไปนั่นน่ะเรียกวิบากกรรมในเวลาต่อมาและในเวลาต่อมาอีกทำอย่างเงี้ยวนกลับไปกลับไปกลับไปมันก็จะไปสู่ชาติหน้าเพราะมันชินอยู่แบบนี้พุทธเจ้าถึงเรียกว่าวัฏฏะสงสารหรือสังสารวัฏสังสารวัฏเราตายจากชาตินี้แล้วไปเกิดชาติโน้นอันนี้ก็ถูกแต่นี่มันไกลไปไงแต่ว่าสังสารวัฏที่เราไม่เห็นก็คือในขณะที่เราไปผัสสะกระทบเนี่ยมันเกิดกิเลสในช่วงที่เรามีเจตนาแสดงว่าเรามีตัณหาความอยากเรามีความชอบเรามีความเพลินอยู่ในสิ่งนั้นใช่ไหมตัวกิเลสเกิดขึ้นมันจึงมีความจงใจมีเจตนากรรมเพราะฉะนั้นพอมีกรรมมันก็เลยเกิดวิบาก ไอตัววิบากกายกับใจเนี่ยมันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นไอกายกับใจเนี่ยมันยังทุกข์อยู่มันก็เลยเป็นเหตุให้เกิดการผัสสะต่อไป จากผัสสะทางรูปจะมาเห็นทางรูปก็มาได้ยินเสียงเพราะฉะนั้นกิเลสมันก็เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจวนแล้วมันก็มีเจตนาเกิดกรรมแล้วก็เกิดวิบากกรรมวนอย่างเงี้ยชีวิตเราก็เลยเหมือนล้อรถยนต์อ่ะที่มันหมุนไปหมุนไปอยู่ในกิเลสกรรมวิบากกรรมหมุนไปนี่คือชีวิตที่เราเป็นอยู่นี้พุทธเจ้าถึงบอกให้ออกจากวงล้อวัฏฏะแปลว่าวงกลมสงสารเนี่ยแปลว่าเที่ยวพวกเราเที่ยวในวงกลมนี้ที่เรียกว่าสังสารวัฏหรือวัฏฏะสงสารเที่ยวอยู่ในวงกลมก็คือกิเลสกรรมแล้วก็วิบากสามอย่างนี้ไม่ใช่เที่ยวข้ามภพข้ามชาติที่เราเข้าใจอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ภพชาติในปัจจุบันที่เห็นอยู่เนี่ย ไอ้สิ่งที่เราสร้างกรรมอยู่ณตอนเนี้ยที่มันไปกระทบอยู่ตลอดเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยสัมผัสทางกายความนึกคิดทางใจเสร็จแล้วมันมีกิเลสเกิดความจงใจเกิดการสร้างกรรมแล้วกายกับใจเราก็เป็นไปตามนั้นกายกับใจเรามีอยู่ก็ต้องมีตาหูจมูกลิ้นกายใจต่อก็ต้องไปผัสสะต่อสร้างกิเลสต่อเมื่อมีกิเลสแสดงว่าก็ต้องมีกรรมมีความจงใจที่จะไปเห็นไปได้ยินต่อไอ้วิบากกายกับใจก็เป็นไปตามนั้นอีกนี่แหละเรียกว่าสังสารวัฏอยู่ตรงหน้าก็มีผู้ที่มาถามพระเจ้าทางออกในสังสารวัฏเนี่ยเขาก็พยายามหาพระเจ้าบอกว่าการที่จะออกจากสังสารวัฏนี้ไม่ได้ออกไปด้วยการไปคือทางที่สุดแห่งโลก สิ้นสุดจากขันธ์ห้าไม่ยึดขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ด้วยการไป แต่มันอยู่ที่ร่างกายวาหนึ่งที่มีสัญญาและใจนี่แหละ คือตัวเราเนี่ยมันเข้ามาดูภายในให้เห็นกระบวนการทำงานของมันเนี่ยไม่งั้นก็ออกไม่ได้
โหละเอียดมากเลยอาจารย์มัน
ทำไมรู้ตามได้ครับเพราะมันเป็นความจริงจ้า
มันละเอียดมัน
เห็นตามความเป็นจริงนะคนที่บุญบารมีไม่ถึงไม่เข้าใจอินทรีย์น้อย คำว่าอินทรีย์มีอยู่ห้าอย่างคือศรัทธาหนึ่งศรัทธาคือเขาไม่ได้ศรัทธาพระพุทธเจ้า สองในเรื่องของ วิริยะความเพียรความเพียรคือตั้งใจที่มาฟังธรรมนี่คือการสะสมบารมีตัวเองคนมีกำลัง ไม่งั้นก็ไม่มีหรอกคือความเพียรตรงเนี้ย สามก็คือสติ ตั้งใจที่จะฟังสี่สมาธิการที่มีสติที่จะตั้งฟังอ่ะสมาธิมันเกิด พุทธเจ้าบอกว่าในขณะที่ตั้งจิตฟังเนี่ยตั้งใจฟังธรรมเนี่ยนิวรณ์ห้าจะดับโพชฌงค์เจ็ดจะเกิดคือญาณองค์แห่งความรู้คือปัญญาตัวเนี้ยเกิดอยู่ถ้าไม่เกิดจะไม่เข้าใจตามที่พูดเมื่อใดญาณเนี่ยมันเกิดขึ้นในขณะที่ฟังธรรมสภาวะที่เข้าใจอ่ะได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัยคือได้ความหลุดพ้นที่มันสั้นๆเกิดความเข้าใจสั้นๆแต่นี่คือทางหลุดพ้นเรารู้เราเห็นไงเหมือนตอนเนี้ยเวลาฟังเข้าใจเหมือนเดินออกจากตัวเองแล้วมายืนมองตัวเองในขณะที่เข้าใจนะ ในสภาวะนั้นเรียกว่ามีญาณหรือมีปัญญามีญาณอย่างรู้เพราะว่าอะไรสมาธิในการฟังอ่ะเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์สัมโพชฌงค์แปลว่าองค์แห่งการตรัสรู้ แล้วก็มีอุเบกขาคือจิตนิ่งได้ตั้งนิ่งสงบแล้วเพ่งดูเพ่งตามคำที่ได้ยินแล้วเห็นสภาพนั้นมีสมาธิกับอุเบกขาอินทรีย์ก็คือได้สมาธิสะสมสมาธิและปัญญาตัวเนี้ยความอย่างรู้มันมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะเริ่มเข้าใจบารมีห้าอย่างนะทางหลุดพ้นก็คือมีศรัทธาต่อพระเจ้านะมีวิริยะความเพียรมีสติมีสมาธิปัญญาห้าอย่างนี้สะสมเข้าไปฟังธรรมเนืองๆตายไปแล้วนะจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม